สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศเอกสมศักดิ์ธัญวิไกร ประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านดงตะแทน หมู่ที่สี่ตำบลดงพระราม ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงตะแทนหมู่ที่สี่ตำบลดงพระราม เป็นการดำเนินงานต่อจากสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน บ้านดงตะแทน แรกเริ่มเราจะตั้งเป็นสถาบันการเงิน เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมาเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยคัดเลือกคณะกรรมการจากกลุ่มการเงินต่างๆในหมู่บ้านเข้ามาบริหารจำนวน สิบเอ็ด คน โดยแบ่งการทำงานเป็น สาม ฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายอำนวยการ สอง ฝ่ายติดตามตรวจสอบ สาม ฝ่ายสร้างความเข้าใจวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อต้องการรวมกลุ่มกองทุนการเงินที่มีในชุมชน มาบูรณาการให้เกิดเป็น หนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญากู้ เพื่อให้การบริหารเงินของสมาชิก เกิดผลสัมฤทธิ์ในการปลดหนี้ให้มากที่สุดสถานที่ที่ใช้ในการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงตะแทนแห่งนี้ เราใช้สถานที่ของศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านดงตะแทน ซึ่งเราจัดซื้อสถานที่และที่ดินแห่งนี้ โดยได้รับความร่วมมือและเสียสละจากคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน และสมาชิก ไม่รับเงินค่าตอบแทนและไม่รับเงินปันผล จากนั้นได้จัดสร้างอาคารขึ้นโดยมีงบประมาณจากกองทุนหมู่บ้าน ดังที่กล่าวมาและอีกส่วนหนึ่งจากองค์การบริหารส่วนตำบลดงพระราม จากโครงการต่างๆเช่น เอส เอ็ม แอล และเงินสนับสนุนจากสสสส มาจัดสร้างและปรับปรุงอาคารดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธมนวันสุขเสมอ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านดงตะแทน และเป็นคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงตะแทน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดงตะแทน ร่วมกันแก้ไขปัญหาหนี้สินในครัวเรือน มีการรวมหนี้สินรวมสัญญาหลายสัญญามาเป็นหนึ่งสัญญาหนึ่งครัวเรือน โดยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดงตะแทนเป็นแกนหลักเริ่มแรก ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน มีสมาชิกเข้าร่วม สิบห้า ครัวเรือน มีการผ่อนชำระเป็นรายเดือน ลดต้นลดดอกเบี้ยในสัญญาเดียว บางครัวเรือนผ่อนชำระจนหมดหนี้ และครัวเรือนที่ยังผ่อนชำระอยู่ คาดว่าจะหมดหนี้เร็วๆนี้ ประโยชน์ที่สมาชิกศูนย์จัดการกองทุนได้รับ เมื่อได้ปลดหนี้คุณภาพชีวิตของสมาชิกและคนในครอบครัวดีขึ้น ทำให้พี่น้องบ้านดงตะแทน มีความสุขในการดำเนินชีวิต ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านดงตะแทน ตั้งใจที่จะดำเนินการต่อไป คือการเป็นศูนย์การเรียนรู้ เรื่องการจัดการกองทุนชุมชนของจังหวัดปราจีนบุรี สามารถเป็นแหล่งให้กลุ่มต่างๆมาศึกษาเรียนรู้เรื่องการบริหารทุนชุมชน สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้ รวมทั้งเป็นแหล่งทุนที่สำคัญของชุมชน เพื่อความมั่นคงให้กับสมาชิกบ้านดงตะแทนต่อไป